สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และยินดีต้อนรับเข้าสู่ตำนานปักหมุด ที่ผมจะพาคุณย้อนเวลา ปักหมุดลงไปในสถานที่และเรื่องราว ขุดค้นสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าที่เราอาจไม่เคยรู้ เคยสงสัยไหมครับทำไมข้าวสีขาวกับบรรดาเครื่องเคียงต่างๆ ถึงเป็นอาหารที่รสชาติถูกปาก และเป็นที่นิยมของคนทุกชนชั้น เป็นได้ทั้งอาหารมื้อเช้า และอาหารมื้อดึกที่หอมกรุ่น ถึงถูกเรียกด้วยชื่อที่ฟังดูไม่สุภาพนักว่าข้าวต้มกุ้ย มันคืออาหารของอันธพาล อาหารของคนยากจน หรือแท้จริงแล้ว มันคือภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของบรรพบุรุษ ที่ซ่อนรหัสลับแห่งการเอาชีวิตรอดเอาไว้ในเมล็ดข้าวสีขาวขุ่นถ้วยนั้น วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อมกันครับ
หมุดที่ หนึ่ง ปริศนาแห่งนามและนิยามที่ถูกเข้าใจผิด เมื่อเราเอ่ยคำว่ากุ้ยในสังคมไทย ภาพจำแรกที่ผุดขึ้นมาในความคิดของหลายท่าน คงหนีไม่พ้นภาพของนักเลงหัวไม้ อันธพาล หรือกลุ่มคนเกเรที่สร้างความเดือดร้อนให้สังคม แต่เมื่อคำคำนี้มาอยู่คู่กับอาหารยอดนิยมอย่างข้าวต้ม กลับกลายเป็นคำถามที่ชวนให้ขบคิดว่า เหตุใดอาหารที่รสชาติถูกปาก และเป็นที่นิยมของคนทุกชนชั้น ถึงมีชื่อเรียกที่ดูต่ำต้อยเช่นนั้น จากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์และภาษาศาสตร์ พบว่าที่มาของคำว่าข้าวต้มกุ้ยนั้น มีข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจอยู่สองประการหลัก ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเลวร้ายของผู้คนแต่อย่างใด ประการแรกนั้นเชื่อมโยงกับคำว่ากุลี หรือชนชั้นแรงงานชาวจีนที่อพยพเข้ามาในสยาม ในสมัยก่อน เหล่ากุลีแบกหาม หรือคนลากรถเจ๊ก มักจะอาศัยข้าวต้มร้อนๆเป็นอาหารหลักเพื่อประทังชีวิต ด้วยราคาที่ย่อมเยา และกินง่ายคล่องคอ ทำให้ภาพของการนั่งยองๆกินข้าวต้ม กลายเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นแรงงาน จนคนทั่วไปพากันเรียกว่าข้าวต้มของพวกกุ้ย หรือเพี้ยนเสียงมาจากคำว่ากุลีนั่นเอง อีกข้อสันนิษฐานหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือมุมมองทางด้านภาษาแต้จิ๋วและกริยาอาการกิน มีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าคำว่ากุ้ยอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าพุ้ยในภาษาไทยเรานี่เองครับ เพราะเอกลักษณ์สำคัญของการกินข้าวต้มแบบจีน คือการใช้ตะเกียบคีบกับข้าว แล้วยกถ้วยข้าวต้มขึ้นจรดริมฝีปาก ก่อนจะใช้ตะเกียบพุ้ยข้าวและน้ำซุปร้อนๆเข้าปากเสียงดังซูดซาด ซึ่งกริยานี้เรียกว่าพุ้ยข้าว คนไทยที่เห็นภาพนี้จนชินตา จึงอาจเรียกขานกันติดปากว่าข้าวต้มพุ้ย และเสียงอาจจะเพี้ยนไปตามกาลเวลาและการออกเสียง จนกลายเป็นข้าวต้มกุ้ยในที่สุด ไม่ว่าต้นตอของคำจะมาจากไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ชื่อนี้ได้ฝังรากลึก และกลายเป็นอัตลักษณ์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยรสชาติของสังคมไทยไปแล้วครับ
หมุดที่ สอง มรดกจากโล้สำเภาและความอยู่รอดในแผ่นดินใหม่ หากเราย้อนเวลากลับไปในช่วงที่ชาวจีนโพ้นทะเล โดยเฉพาะชาวจีนแต้จิ๋วได้อพยพหนีความแร้นแค้น ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังสยามประเทศ สิ่งที่ติดตัวพวกเขามาไม่ได้มีเพียงแค่เสื่อผืนหมอนใบ หรือความหวังที่จะมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาได้นำวัฒนธรรมการกินที่เรียกว่าม้วย หรือข้าวต้มติดตัวมาด้วย ในยามที่ชีวิตต้องเริ่มต้นจากศูนย์ เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่าดั่งทองคำ การหุงข้าวสวยรับประทานอาจจะเป็นเรื่องที่ฟุ่มเฟือยเกินไปสำหรับครอบครัวขยายที่มีสมาชิกหลายคน ภูมิปัญญาบรรพบุรุษจึงสอนให้พวกเขารู้จักการเพิ่มปริมาณอาหารด้วยการเติมน้ำลงไปในข้าวสาร การต้มข้าวให้เจือจางเป็นข้าวต้ม ช่วยให้ข้าวสารเพียงหนึ่งกำมือ สามารถแปลเปลี่ยนเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัว ข้าวต้มสำหรับชาวจีนในยุคนั้น จึงไม่ใช่เมนูอาหารเพื่อสุขภาพ หรืออาหารสำหรับคนป่วยอย่างที่เราเข้าใจในปัจจุบัน แต่เป็นสัญลักษณ์ของการดิ้นรน และการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ทุกคนในครอบครัวได้อิ่มท้อง และมีแรงสู้ต่อ นอกจากนี้ ลักษณะทางกายภาพของข้าวต้มที่ร้อนระอุ ยังช่วยสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับแรงงานที่ต้องตากตรำทำงานหนัก หรือคนที่ต้องตื่นแต่เช้ามืดเพื่อมาค้าขาย ไอความร้อนจากถ้วยข้าวต้ม เปรียบเสมือนพลังงานที่ช่วยปลุกปลอบจิตใจและร่างกาย ให้พร้อมสู้กับงานหนักในวันใหม่ วัฒนธรรมการกินข้าวต้มม้วย จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของรสชาติ แต่เป็นเครื่องบันทึกประวัติศาสตร์ ความอดทน ความมัธยัสถ์และความกตัญญูต่อเมล็ดข้าวของบรรพบุรุษชาวจีน ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นรากฐานสำคัญของตระกูลเจ้าสัว และพ่อค้าวานิชมากมายในเมืองไทยทุกวันนี้ครับ
หมุดที่ สาม วิทยาศาสตร์ในเมล็ดข้าวและพลังงานอุ่นท้อง ทำไมเหล่ากุลีแบกหามหรือกรรมกรในสมัยก่อน ถึงนิยมกินข้าวต้ม ทั้งที่ดูเหมือนจะมีแต่น้ำมากกว่าที่จะกินข้าวสวยที่ดูหนักท้องกว่า คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในวิทยาศาสตร์ของเมล็ดข้าว และกระบวนการทำงานของร่างกายเราครับ เมื่อเมล็ดข้าวสารได้รับความร้อน และต้มในน้ำเป็นเวลานาน จะเกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ที่เรียกว่า gelatinization หรือการที่เม็ดแป้งดูดซึมน้ำเข้าไป จนพองตัวและแตกออก โครงสร้างโมเลกุลที่อัดแน่นของแป้งจะคลายตัวทำให้เนื้อสัมผัสของข้าว นุ่มลื่น และกลายเป็นยางเหนียวที่เราคุ้นเคย ในมุมมองของระบบย่อยอาหาร ข้าวต้มคืออาหารที่ร่างกายโปรดปรานเป็นที่สุดครับ เพราะโครงสร้างของแป้งที่ผ่านการต้มจนเปื่อยยุ่ยนี้ จะทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้ไม่ต้องทำงานหนักในการย่อย ร่างกายสามารถดูดซึมน้ำตาลกลูโคสจากแป้งเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนการเติมเชื้อเพลิงเข้าสู่เครื่องยนต์แบบทันทีทันใด ทำให้แรงงานในสมัยนั้นได้รับพลังงานที่สดชื่น กระปรี้กระเปร่า และพร้อมที่จะกลับไปทำงานใช้แรงกายได้ทันที โดยไม่รู้สึกจุกเสียด หรือแน่นท้อง เหมือนการกินข้าวสวยแข็งๆ ยิ่งไปกว่านั้น น้ำข้าวที่ข้นคลักจากการต้มข้าวนั้น อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่ละลายออกมาจากเมล็ดข้าว ซึ่งช่วยชดเชยการสูญเสียเหงื่อจากการทำงานหนักได้อย่างดี มันจึงทำหน้าที่คล้ายกับเครื่องดื่มเกลือแร่จากธรรมชาติที่ช่วยคืนความสดชื่น ดังนั้นข้าวต้มกุ้ยที่เราเห็นจึงไม่ได้เป็นเพียงอาหารราคาประหยัด แต่เป็นนวัตกรรมทางโภชนาการที่ลงตัวอย่างยิ่งสำหรับวิถีชีวิตที่ต้องใช้แรงงาน และยังเป็นเหตุผลที่ว่าเมื่อเราป่วยหรือรู้สึกอ่อนเพลียข้าวต้มร้อนๆสักถ้วย จึงเป็นสิ่งแรกที่ร่างกายเรียกร้องเสมอครับ
หมุดที่ สี่ ศิลปะแห่งการพุ้ยและวัฒนธรรมตะเกียบ การกินข้าวต้มกุ้ยให้อร่อยนั้น มีอุปกรณ์สำคัญอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือตะเกียบครับ ในขณะที่คนไทยเราคุ้นเคยกับการใช้ช้อนตักข้าวสวยเข้าปาก แต่สำหรับชาวจีนแต้จิ๋วแล้ว การกินข้าวต้ม หรือเจี๊ยะม้วยนั้น ต้องคู่กับตะเกียบเสมอ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นภูมิปัญญาที่สอดคล้องกับลักษณะทางกายภาพของอาหารอย่างลึกซึ้ง ข้าวต้มที่เพิ่งยกมาจากเตานั้น มีความร้อนระอุ และมีความหนืดของยางข้าว การใช้ช้อนตักอาจทำให้ความร้อนลวกปากได้ง่าย แต่ตะเกียบช่วยให้เราสามารถพุ้ยหรือตะล่อมเม็ดข้าวจากขอบถ้วยเข้าปากได้ทีละน้อย พร้อมกับซดน้ำข้าวต้มตามเข้าไป เสียงซูดที่เกิดขึ้นระหว่างการกินนั้น ในวัฒนธรรมตะวันตกอาจมองว่าไม่สุภาพ แต่ในวัฒนธรรมการกินข้าวต้มกุ้ย นี่คือสัญญาณแห่งความอร่อย และการระบายความร้อนที่แยบยลทำให้เราสามารถสัมผัสรสชาติและความหอมของข้าวได้เต็มคำ โดยไม่ลวกปาก นอกจากนี้ วัฒนธรรมการกินข้าวต้มกุ้ย ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตแบบกงสี หรือระบบครอบครัวใหญ่ครับ เราจะเห็นชามข้าวต้มวางอยู่ตรงหน้าของแต่ละคน
แต่กับข้าวหรือกับแกล้ม ไม่ว่าจะเป็นผัดผักบุ้ง ไข่เจียวไชโป๊หรือยำปลาสลิด จะถูกวางไว้ตรงกลางเพื่อแบ่งปันกัน การใช้ตะเกียบคีบกับข้าวจากจานกลาง มาวางบนชามข้าวต้มของตัวเอง เป็นกุศโลบายที่สอนให้รู้จักการแบ่งปัน การรอคอย และความเกรงใจซึ่งกันและกันบนโต๊ะอาหาร เรียกได้ว่าข้าวต้มกุ้ยไม่ได้ทำให้อิ่มท้องเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวผ่านปลายตะเกียบอีกด้วยครับ
หมุดที่ ห้า ตำนานต้มหินและปลาเค็มแขวน เมื่อพูดถึงความยากลำบากของบรรพบุรุษชาวจีนโพ้นทะเลในยุคเสื่อผืนหมอนใบ มีตำนานเรื่องเล่าขานที่ฟังดูเหลือเชื่อ แต่แฝงไปด้วยความจริงอันขมขื่นอยู่เรื่องหนึ่งครับ นั่นคือตำนาน ต้มหินและปลาเค็มแขวน เรื่องเล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมัธยัสถ์ขั้นสุด เพื่อเก็บหอมรอมริบสร้างตัวในแผ่นดินใหม่ เรื่องมีอยู่ว่า ในยามที่ขัดสนจนไม่มีเงินซื้อกับข้าว ชาวจีนบางครอบครัวจะไปหาก้อนหินแม่น้ำที่สะอาดนำมาต้มในน้ำเกลือหรือน้ำปลาให้พอมีรสเค็มปะแลม เวลากินข้าวต้มหนึ่งคำก็จะหยิบก้อนหินนั้นขึ้นมาอม และดูดพอให้ได้รสเค็ม แล้วก็คายออกเก็บไว้ใช้ในมื้อถัดไป หรืออีกตำนานหนึ่งที่เล่าขานกันอย่างแพร่หลาย คือการนำปลาเค็มตัวเดียว มาผูกเชือกห้อยไว้กลางโต๊ะกินข้าว สมาชิกในครอบครัวจะพุ้ยข้าวต้มคำโตๆ แล้วเงยหน้ามองปลาเค็มเพื่อจินตนาการถึงรสชาติ หากใครมองนานเกินไป ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็จะดุว่า อย่ามองนาน เดี๋ยวจะเค็มเกินไป แม้เรื่องเล่าเหล่านี้อาจดูเหมือนมุกตลกโปกฮา หรือมีการแต่งเติมสีสันให้เกินจริงไปบ้างในบางพื้นที่ แต่แก่นแท้ของมันคือเครื่องเตือนใจให้ลูกหลาน ตระหนักถึงความอดทนของบรรพบุรุษครับ ว่ากว่าจะมาเป็นเจ้าสัว หรือเจ้าของกิจการที่ร่ำรวยในวันนี้ พวกเขาต้องผ่านมื้ออาหารที่แสนจืดชืดและขัดสนมาก่อน ข้าวต้มถ้วยนั้นจึงเปี่ยมไปด้วยรสชาติของน้ำตาและหยาดเหงื่อ ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ปรุงแต่งให้ชีวิตของลูกหลานชาวจีนในไทย มีความเข้มแข็งและเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบันครับ
หมุดที่ หก จากกรรมกรสู่นักท่องราตรี จากอาหารประทังชีวิตของกุลีแบกหามริมท่าเรือ ข้าวต้มกุ้ยได้เดินทางข้ามผ่านกาลเวลามาสู่ยุคแสงสีศิวิไล และเปลี่ยนสถานะจากอาหารคนจน มาเป็นสวรรค์ยามดึกของคนเมืองได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงที่กรุงเทพมหานครเริ่มขยายตัว มีสถานเริงรมย์โรงหนัง และบาร์เบียร์ผุดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะในยุคโก๋หลังวัง หรือช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเ
เก้าร้อยหกสิบ เมื่อเหล่าบรรดานักเที่ยวราตรี หรือที่เรียกกันว่าคอทองแดง ออกจากผับบาร์ในเวลาดึกดื่น ร่างกายที่อ่อนล้าจากแอลกอฮอล์ย่อมต้องการบางสิ่งมาช่วยสร่างเมา และฟื้นฟูกำลัง ข้าวต้มร้อนๆที่ซดคล่องคอ จึงกลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งที่ตอบโจทย์นี้ได้ดีที่สุด ร้านข้าวต้มโต้รุ่งเริ่มผุดขึ้นตามริมฟุตบาท ใกล้กับย่านสถานบันเทิง เพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มใหม่นี้ ภาพของโต๊ะพับเหล็กสีแดง เก้าอี้พลาสติก และแสงไฟนีออนสว่างจ้า กลายเป็นสัญลักษณ์ของร้านข้าวต้มรอบดึกที่ทุกคนคุ้นตา คำว่ากุ้ยที่เคยใช้เรียกคนใช้แรงงานในแง่ลบ เริ่มถูกนำมาเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่ใช้ชีวิตกลางคืน นักเลง หรือคนเมาที่มักจะมากินข้าวต้มในเวลานี้ แต่ในขณะเดียวกัน รสชาติของข้าวต้มกุ้ยก็เริ่มมีการพัฒนาให้จัดจ้านขึ้น เพื่อให้ถูกปากนักดื่ม มีเมนูผัดผักไฟแดง ยำปลาสลิด และต้มซุปเปอร์รสซาบเข้ามาเสริมทัพ ข้าวต้มกุ้ยในยุคนี้จึงไม่ใช่แค่อาหารกันตายอีกต่อไป แต่กลายเป็นวัฒนธรรมป๊อปของการกินดื่มริมทาง ที่ไม่ว่าคุณจะขับรถเบนซ์หรือนั่งรถเมล์สุดท้ายทุกคนก็มาบรรจบกันที่โต๊ะข้าวต้มริมทางเหมือนกันหมดครับ
หมุดที่ เจ็ด ตำนานผักบุ้งไฟแดงและเปลวเพลิงหน้าวัดบวร ถ้าหากข้าวต้มคือพระเอกของเรื่องราวนี้ นางเอกที่อยู่เคียงคู่กันมาตลอดและขาดกันไม่ได้ ก็คงหนีไม่พ้นผัดผักบุ้งไฟแดงครับ เมนูที่ดูเหมือนจะทำง่ายแสนง่าย เพียงแค่เอาผักบุ้งมาโยนลงกระทะ แต่เบื้องหลังความอร่อยที่แท้จริงนั้น กลับเต็มไปด้วยเทคนิคและตำนานที่น่าทึ่ง โดยเฉพาะเรื่องเล่าจากร้านระดับตำนานอย่างข้าวต้มวัดบวรครับ มีการบันทึกไว้ว่า ต้นกำเนิดของคำว่าผัดผักบุ้งไฟแดงในประเทศไทยนั้น เริ่มต้นขึ้นที่ร้านข้าวต้มหน้าวัดบวรนิเวศวิหาร โดยมีเสี่ยโคง หรือคุณคุณากรสวัฒนารสทายาทรุ่นที่สองเป็นผู้รังสรรค์ขึ้น ในยุคแรกเริ่ม ลูกค้ามักจะตื่นตาตื่นใจกับลีลาการปรุงอาหาร ที่ใช้ไฟแรงจนเปลวเพลิงลุกท่วมกระทะเสียดฟ้า กลายเป็นจุดขายที่ดึงดูดผู้คนให้มายืนมุงดู และลิ้มลอง จนกลายเป็นคำเรียกติดปากว่า ผักบุ้งไฟแดง และแพร่หลายไปทั่วประเทศในที่สุด แต่การใช้ไฟแรงจนท่วมกระทะนั้น ไม่ได้ทำเพื่อความเท่หรือเพื่อการแสดงโชว์เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์การอาหาร นี่คือเทคนิคสำคัญที่เรียกว่า stir frying หรือการผัดด้วยอุณหภูมิสูงในช่วงเวลาสั้นๆ ความร้อนที่รุนแรงจะทำให้เกิดปฏิกิริยา Maillard Reaction ที่ผิวนอกของผักอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำมันหอยและเครื่องปรุงต่างๆ เคลือบติดผิวผัก ส่งกลิ่นหอมไหม้กระทะ หรือที่คนจีนเรียกว่า wok hei กลิ่นลมหายใจของกระทะ ในขณะที่ความร้อนยังไม่ทันระอุเข้าไปถึงแกนกลางของก้านผัก ทำให้ผักบุ้งยังคงความเขียวสดและกรอบเด้ง ไม่เหี่ยวเฉา หรือเหนียวจนเคี้ยวยาก นี่คือศิลปะแห่งการควบคุมไฟ ที่ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดากลายเป็นกับข้าวที่วิเศษที่สุด เมื่อทานคู่กับข้าวต้มร้อนๆครับ หมุดที่ แปด ศาสตร์แห่งการคัดสรรข้าวสารและยางม้วยที่สมบูรณ์แบบ หลายคนอาจคิดว่าข้าวต้มก็คือการเอาข้าวสารอะไรก็ได้มาต้มกับน้ำ แต่สำหรับคอข้าวต้มตัวจริง หรือร้านระดับตำนานแล้ว การเลือกชนิดของข้าว คือหัวใจสำคัญที่จะชี้ชะตาความอร่อยของถ้วยนั้นเลยทีเดียวครับ ปัญหาโลกแตกในวงการข้าวต้ม คือการเลือกระหว่างข้าวหอมมะลิใหม่ กับข้าวหอมมะลิเก่า ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้าวใหม่คือข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวได้ไม่เกิน สามถึงหก เดือน จุดเด่นคือมีความหอมฟุ้ง และมียางข้าวเยอะมาก เมื่อนำมาต้มจะได้น้ำข้าวที่ข้นคลัก หอมละมุน แต่ข้อเสียคือเม็ดข้าวจะบานง่ายและเละเร็ว หากต้มไม่ดีอาจกลายเป็นโจ๊กไปเสียก่อน ส่วนข้าวเก่าคือข้าวที่เก็บค้างปี ความชื้นต่ำ เมื่อหุงหรือต้ม เม็ดข้าวจะเรียงตัวสวย ไม่บานแฉะ และขึ้นหม้อได้ดีกว่า แต่ข้อเสียคือยางข้าวน้อย และกลิ่นหอมสู้ข้าวใหม่ไม่ได้ ดังนั้นสูตรลับความอร่อยของร้านข้าวต้มกุ้ยชื่อดังหลายแห่ง จึงอยู่ที่การผสมข้าวครับ หรือที่เรียกว่า blended rice พ่อครัวจะนำข้าวหอมมะลิเก่า มาผสมกับข้าวหอมมะลิใหม่ ในสัดส่วนเฉพาะตัว เพื่อดึงเอาข้อดีของข้าวทั้งสองชนิดมารวมกัน คือได้เม็ดข้าวที่ยังคงรูปสวย เคี้ยวเพลิน ไม่เละเป็นแป้งเปียกจากข้าวเก่า และได้ความหอมกรุ่นพร้อมกับน้ำซุปที่ข้นกำลังดี มียางม้วยเคลือบปากจากข้าวใหม่ ความหนืดของยางข้าวนี้เองครับ ที่เกิดจากแป้งอะไมโลเพกติน ซึ่งช่วยเคลือบกระเพาะและทำให้อิ่มนาน เป็นศาสตร์และศิลป์ที่ซ่อนอยู่ในหม้อต้มใบใหญ่ ที่คนกินอย่างเราอาจไม่เคยรู้มาก่อน
หมุดที่ เก้า จากอาหารกรรมกร สู่อาหารฟื้นฟูร่างกาย เราได้พูดถึงข้าวต้มกุ้ยในฐานะแหล่งพลังงานของแรงงานแบกหาม แต่ในอีกมุมหนึ่งข้าวต้มกุ้ยยังถูกจัดให้อยู่ในหมวดของ soft diet หรืออาหารอ่อนทางการแพทย์ ที่นิยมให้คนป่วย หรือคนที่ร่างกายอ่อนแอรับประทาน เคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมเวลาเราไม่สบาย หมอถึงมักจะสั่งให้กินข้าวต้ม หรือเวลาที่เราเมาค้างข้าวต้มรอบดึกถึงเป็นสิ่งที่ร่างกายโหยหา คำตอบอยู่ที่ความง่ายของมันครับ ในกระบวนการทำข้าวต้มที่ผ่านความร้อนจนเม็ดข้าวแตกตัวลง โครงสร้างโมเลกุลของแป้งจะถูกย่อยสลายไปแล้วขั้นหนึ่งทำให้เมื่อเรากินเข้าไป ร่างกายแทบไม่ต้องออกแรงย่อยต่อเลย กระเพาะอาหารและลำไส้ที่กำลังอ่อนแอจึงได้พักผ่อน ในขณะเดียวกัน ร่างกายก็สามารถดูดซึมสารอาหารและกลูโคสไปใช้ฟื้นฟูเซลล์ต่างๆ ได้ทันที นอกจากนี้ น้ำข้าวที่อุดมไปด้วยวิตามิน บี และเกลือแร่ ยังทำหน้าที่เสมือนน้ำเกลือธรรมชาติ ที่ช่วยคืนความสดชื่น และปรับสมดุลน้ำในร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งที่น่าสนใจคือ ความย้อนแย้งในตัวตนของข้าวต้มกุ้ยครับ ในอดีตมันคืออาหารที่ออกแบบมาเพื่อให้กรรมกรมีแรงทำงานหนักสู้แดดสู้ฝน แต่ในปัจจุบันมันกลับกลายเป็นอาหารที่คนเมืองใช้เยียวยาร่างกายที่อ่อนล้าจากการทำงานในออฟฟิศหรือการใช้ชีวิตที่หนักหน่วงในยามค่ำคืน ไม่ว่าบริบทของสังคมจะเปลี่ยนไปอย่างไรข้าวต้มกุ้ยก็ยังคงทำหน้าที่เดิมของมันอย่างซื่อสัตย์คือการโอบอุ้มและซ่อมแซมร่างกายของผู้คน ด้วยความร้อนและความนุ่มนวลที่ส่งตรงจากถ้วยสู่หัวใจครับ
หมุดที่ สิบ จากริมถนนสู่เหลาหรู และอาหารแห่งจิตวิญญาณ เดินทางมาถึงหมุดสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นเพียงอาหารประทังชีวิตของชนชั้นกุลีแบกหาม ที่ต้องนั่งยองกินข้างถนนหรือท่าเรือ วันนี้ข้าวต้มกุ้ยได้เดินทางไกลผ่านกาลเวลากว่าร้อยปี จนสามารถเลื่อนฐานะตัวเองขึ้นมาอยู่บนโต๊ะอาหารในภัตตาคารหรู หรือแม้แต่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวได้อย่างเต็มภาคภูมิ ในปัจจุบันเราไม่ได้มองว่าข้าวต้มกุ้ยเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนอีกต่อไปแล้วครับ แต่กลับมองว่าเป็น Comfort Food หรืออาหารปลอบประโลมใจที่แสนวิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีพันล้าน หรือพนักงานออฟฟิศกินเงินเดือน เมื่อถึงเวลาที่ร่างกายต้องการความอบอุ่น หรือต้องการมื้ออาหารที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ทุกคนต่างมุ่งหน้าเข้าร้านข้าวต้มกุ้ยเหมือนกันหมด ภาพของรถเบนซ์คันหรูที่จอดเทียบข้างรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าร้านข้าวต้มโต้รุ่ง กลายเป็นภาพสะท้อนความเท่าเทียมทางรสชาติที่หาดูได้ยากในสังคมเมือง มากกว่าความอร่อยข้าวต้มกุ้ยได้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงคนต่างรุ่นเข้าด้วยกัน ร้านข้าวต้มเก่าแก่หลายร้านในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ ได้รับการยกย่องจากสถาบันชิมระดับโลกอย่างมิชลินไกด์ให้เป็นร้านที่ควรค่าแก่การลิ้มลอง เมนูอย่างหมูสับผัดหนำเลียบ ไชโปผัดไข่ หรือยำปลาสลิดไม่ได้เป็นเพียงกับข้าวพื้นบ้าน แต่คือภูมิปัญญาการถนอมอาหาร และการปรุงรสที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวจีนโพ้นทะเล ที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของวัตถุดิบทุกชิ้น ดังนั้น เมื่อคุณยกถ้วยข้าวต้มขึ้นซดในครั้งต่อไป ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้กำลังกินเพียงแค่ข้าวต้มกับน้ำเปล่า แต่คุณกำลังดื่มด่ำกับประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ ความอดทน และความรักของครอบครัวชาวจีนที่หล่อหลอมให้ข้าวต้มกุ้ยกลายเป็นอาหารที่เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณ และเป็นตำนานที่ไม่มีวันตายของสตรีทฟู้ดเมืองไทยครับ
วันนี้เราได้ร่วมกันปักหมุดและเดินทางย้อนรอยประวัติศาสตร์ของข้าวต้มกุ้ย ตั้งแต่การไขปริศนาของคำว่ากุ้ย ที่ไม่ได้หมายถึงอันธพาลแต่คือเสียงเพี้ยนจากวิถีแห่งการกินและการใช้แรงงาน เราได้ล่องเรือสำเภามาพร้อมกับชาวจีนแต้จิ๋ว เรียนรู้ความมัธยัสถ์จากตำนานต้มหินและปลาเค็มแขวน ที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ เราได้เจาะลึกไปถึงวิทยาศาสตร์ของเม็ดข้าว และการพองตัวของแป้ง ที่ให้พลังงานแก่มนุษย์งาน ได้เห็นศิลปะการใช้ตะเกียบพุ้ยข้าวที่เป็นเอกลักษณ์ จนถึงความร้อนแรงของเปลวไฟในเมนูผักบุ้งไฟแดงหน้าวัดบวร และสุดท้ายเราได้เห็นว่าอาหารที่ดูต่ำต้อยที่สุด ได้วิวัฒนาการตัวเอง จนกลายเป็นเมนูยอดนิยมที่ครองใจคนไทยทุกระดับชั้น กลายเป็นพื้นที่แห่งความสุขยามค่ำคืน ที่รวบรวมรสชาติของชีวิตเอาไว้อย่างครบถ้วน เรื่องราวของข้าวต้มกุ้ย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารครับ แต่มันคือบันทึกหน้าหนึ่งของสังคมไทย ที่สะท้อนให้เห็นว่า ไม่ว่าต้นกำเนิดจะยากลำบากเพียงใด หากมีความอดทน ขยันหมั่นเพียร และรู้จักปรับตัว สิ่งนั้นย่อมมีคุณค่าและเป็นที่ยอมรับได้เสมอ เหมือนกับข้าวต้มร้อนๆถ้วยนี้ ที่ยังคงส่งกลิ่นหอม และมอบความอบอุ่นให้เราไม่เสื่อมคลาย ฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตำนานปักหมุด ได้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ ต่อไป และกดติดตามไว้เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการปักหมุดครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในการปักหมุดหน้า สวัสดีครับ